ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับพ่อแต้มอีกนะครับ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนา ของพ่อแหล่คนนอนนาเนาะครับเนาะ ครับพ่อแหล่ของคนนอนนา งวดที่ผ่านมาเนาะเบิ่ง วันจันทร์เนาะครับเนาะวันจันทร์ที่9ตุลาคม66นะครับลาวพัฒนาออก085 800ส่วนเลขล่างก็ออก58นะครับเนาะ ครับของพ่อแหล่นอนนานะครับ นี่ครับวันจันทร์ที่9ตุลาคม2566ลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนา ครับบนล่างวิ่งรูด9กับ0พ่อแหล่เพิ่นไปเน้นในที่9นะครับ แต่ว่ามาก0บาทนี้ ออก800เนาะครับเนาะ ครับก็ถือว่าเลขวิ่งก็ถือว่าเข้าอยู่เนาะครับเนาะ ครับสายวิ่งสายรูดนะครับ ก็จะโชคมานกันเนาะครับเนาะส่วนมากเลข หลายอาจารย์นะครับ ส่วนมากจะเข้าแต่เลขวิ่ง ครับเลขจับคู่หลุดกัน เบิดเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วเฮาก็ วิ่งตัวเฮงเนาะ FC เนาะ <laughs> ใส่เลขวิ่ง <laughs> เลขจับคู่บ่เข้า <laughs> จักอาจารย์ ครับ เอาจังได๋มื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่อนะครับเนาะกับพ่อแหล่คนนอนนานะครับ ครับ เขียนนะครับเนาะ ก็สิเป็นวัน พุธที่11 บนล่างนะครับ ครับ บนล่างวิ่งรูด1กับ2นะครับ1กับ2เน้นที่2นะครับ เบิ่งได้ครับเด้อเลขวิ่ง งวดที่ผ่านมานั้น ตัวที่เน้นบ่มานะครับมาตัวที่บ่เน้น <laughs> เอางวดนี้เน้นที่2ครับ พอเหลือเน้นที่2ตัวเดียวนะครับ ครับจับคู่ก็มี หลัก2
มื้อนี้ก่อนปิดเฮียนคือสิบ่ทันไปเนาะแม่ใหญ่
25นะครับ
แม่ใหญ่อยู่นี่บ่
26
โอ้ ยัง โอ๊ย โอ้ข่อยลืมหลาน
27นะครับ นี่คือหลัก2นะครับ
นี่โออันข่อยมาหาเก็บเงินในบ้าน
ครับหลัก1 15 16นะครับเนาะ ครับ หกหางคือเก่า ครับ ครับ เก่าหกหางคือเก่าเนาะครับเนาะแต่ว่าบัดนี้ตัวเน้นนะครับ พ่อแหล่เพิ่นเน้นให้ที่26ตัวเดียวนะครับ26ตัวเดียวแขนตัวนี้ ครับแต่ว่าก็มี25 27นำเด้อครับเด้อ เพราะว่าเพิ่นให้วิ่งบนล่าง1กับ2เน้นที่2เนาะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นเน้นให้ ตัวเดียว หางเดียว ครับเข้ามาเข้าเก่าทั้ง3ตัวก็ได้เนาะ FC เนาะ25 26 27นะครับที่สำคัญเฮาก็ อย่าลืมนะครับมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะ FC เนาะ ครับเอาวันพุธเนาะครับเนาะวันพุธที่1ตุลาคม2566ลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนา ครับบนล่างวิ่งรูด1กับ2เน้นที่2นะครับ จับคู่25 26 27 15 16 17นะครับ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อพ่อแหล่นอนนานะครับวันนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรให้เขาปังๆในเด้อ ครับเพราะว่าครูบาอาจารย์ในงวดที่ผ่านมากันหลุดกันเป็นแถบๆเนาะครับเนาะ ครับส่วนมากก็เข้ากันตะเลขวิ่งเลขหลุดกัน นะครับ เอาก็จังไดเนาะ FC เนาะก็มีเขามีหลุดครูบาอาจารย์ในก็ได้ นะครับ วันนี้พ่อแต้มก็ขอให้เขาจับคู่พร้อมเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอได้ครับเด้อ ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคน นะครับเนาะ ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะครับเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม